วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชม Live จากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช รายงานความคืบหน้าพฤติกรรมและการปรับตัวของน้องกันยา กับแม่รับแม่วันดีและน้องทารินกันค่ะ วันนี้พัฒนาการน้องกันยาจะเป็นยังไงบ้าง เราไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องกันยาแล้วก็ครอบครัวนะคะ วันนี้เป็นเวลาประมาณ สิบห้า วันของกันยาที่มาอยู่ที่นี่นะคะ สองอาทิตย์กว่าๆ เข้าอาทิตย์ที่สามแล้ว นี่ทารินนะคะ คือมีคนยืนอยู่ตรงนี้ทารินก็จะพยายามปีน ส่วนนู้นกันยาอยู่นู่นนะคะ ทารินนะคะ นี่ทาริน กันยากินนมค่ะ แล้วก็ให้เวลาทารินกินนม นี่พี่ลูกบอล พี่ลูกบอลสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ พี่ลูกบอลมาช่วยเลี้ยงน้องนะคะ นั่นค่ะ กันยากำลังพยายามกินนมนะคะ สวัสดีครับ นั่นน้อง น้องโช น้องโชกลัวชุดเปื้อนวันนี้ยังไม่ได้อาบน้ำ แล้วก็เด็กๆนะคะ สโนว์ มาดูแลเด็กช้างด้วยกันนะคะ ไม่เอา เดี๋ยวแม่จะดุลูก ลูกบอลต้องพาน้องไปทางนู้นลูก โอเค นั่นนะคะ กันยาอยู่ทางนู้นนะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูกันยากัน มาเลยเหรอ กันยากำลัง กำลังอู้ในการกินนมนะคะ แต่ก็กินอยู่ค่ะ กินไปได้เยอะแล้วค่ะ เมื่อสักครู่ กันยากินนมซะนะคะ วันนี้ก็พัฒนาการของกันยาคืออากาศที่นี่เปลี่ยนค่ะ เขาก็จะดูดนมไม่ได้เยอะ ดูดนมน้อยหน่อยแต่ก็ดูดนะคะ พี่ก็พยายามให้เข้าตรงเวลา เราก็จะปรับให้ให้นมเป็นเวลานะคะ เพื่อก็ให้แม่ช้างได้พักด้วยนะคะ ก็คือช่วงเช้านะคะ ก็จะให้ได้สักสองรอบ ส่วนช่วงที่เที่ยงถึงบ่ายที่แดดร้อนก็จะให้แม่พักค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ เย็นๆ ช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาที่ให้กันยาได้เข้ามาเต็มที่นะคะ คือมันอากาศสบายนะคะ ช่วงนี้ นู่นนะคะ กันยา กับพี่อ้นนะคะ เมื่อกี้กินแล้วค่ะ กินแล้วก็ออกนะคะ ช่วงนี้ก็ประมาณหนึ่งนาทีกว่าๆ ที่ที่สามารถดูดได้ต่อเนื่องนะคะ ตรงนี้ต้องอยู่โซนบนเพราะว่าสัญญาณนะคะ ถ้าลงไปข้างล่าง นั่นพี่ลูกบอลนะคะ เราก็ให้เด็กๆค่ะ ช่วยกัน กันทาริน ถ้ากันยาจะกินนมนะคะ ถ้าทารินกินนมอยู่ กันยาก็ต้องหลบไปตรงนั้นหน่อยนะคะ เพื่อจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันเลยค่ะ <laughs> เอาแล้วนะคะ กันยาก็จะมาพร้อมกินนม คึกคักอยู่นะคะ แต่เขาก็ถ้าถ้าจะให้เทียบนะคะ กันยากับทารินเราจะเทียบกันไม่ได้เลย เพราะว่าช้าง อ่า ไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ด้วยตัวกันยาเขาก็พลัดจากแม่มานะคะ ความ active หรืออะไรอย่างนี้ก็ไม่ไม่เท่าไหร่นะคะ พี่ๆที่ภูวัวยังอยู่ครบนะคะ พี่อ้น พี่เปียกแล้วก็พี่เป๊กนะคะ นี่ค่ะ ต้องกันไว้ แล้วก็ให้กันยากินนม อ่าบน กันยา <laughs> ตอนนี้พี่ๆทุกคนก็ช่วยกันได้แล้วนะคะ ก็ไม่ต้องกระถึงพี่ควานได้ตลอด แต่ก็พี่ควานอยู่ใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ พี่ขุยกับพี่วิทยาก็อยู่ตรงนี้ พี่ขุย สวัสดีค่ะ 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 <laughs> นี่พี่ขุยนะคะ ตอนนี้จะเป็นพี่ทักป่าแล้วค่ะ แล้วก็พี่วิทยานะคะ ควานพี่วันดี <laughs> คนลุ้นเพียบเลยค่ะ <laughs> ต้องหลอกล่อทารินไว้หน่อยนะคะ กันยาก็พยายามค่ะ เพราะตอนนี้ช่วงนี้กินนมได้ น้อยนิดนึงนะคะ เพราะว่าก็น่าจะการปรับเปลี่ยนอากาศด้วยค่ะ แต่ก็ ตอนนี้ก็พยายามให้กินมากขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศ เย็นนิดนึง
อืม โอ้ ขอไม่ดีขอ
ขอหน่อย ขอหน่อย มันขึ้นอยู่กับทุกๆองค์ประกอบเลยนะคะ การที่จะลูกช้างตัวหนึ่งจะกินนมได้นะคะ องศาแม่น้ำนมพร้อมนะคะ สภาพอากาศ สภาพจิตใจของแม่ ตอนนี้แม่ก็ กินอาหารเม็ดด้วยค่ะ เพื่อเสริมความแข็งแรงนะคะ แล้วก็มีแขมค่ะ แขมนี่ก็ชอบเหมือนกันนะคะ กินแค่ใบค่ะ แล้วก็เด็ดก้านทิ้ง
ขอขอ
ระวังระวังกระมังคว่ำนะคะ นี่ค่ะ ดูได้ดี ดูได้ดีค่ะ โอ้โห พี่เป็กโดนแล้วค่ะ ตอนนี้ทารินคือแปลกตาไปมาก แรงเยอะมากๆนะคะ
นี่ขอขอ
ส่วนน้องกันยาเนี่ยค่ะ เรา เรา เราไม่ได้บอกว่ากันยาติดเต้าอย่างเดียว แต่เราให้เวลาเขาได้ดูดนมค่ะ เพราะก็คือ เออมาแล้ว <laughs> เพราะกันยา เพราะกันยาเขา ก็ ตอนนี้ก็ต้องให้เขาเป็นเวลาค่ะ จะได้ไม่ต้องกดดันกันตลอดเวลานะคะ <laughs> ค่ะ กินต่อนะคะ
นี่นี่ นี่นี่ บนบนบน บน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 
ค่ะช่วงนี้ก็น้ำนมมาเยอะมากๆค่ะตอนช่วงเย็น
บนบน บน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 
อากาศดีแม่ก็มีน้ำนมให้กินได้ดีนะคะ
นี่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 ดูน้ำมือเนี่ย
<laughs>
ขาขา
นี่ค่ะ องศาก็ถึงถึงถึงเราจะบอกว่าเขากินได้นะคะแต่ก็ยังลุ้นทุกครั้งค่ะเขาเขาก็ ก็เพิ่งฝึกนะคะวันนี้ก็ได้แค่เป็นประมาณที่สิบห้าสิบหกเองนะคะที่ฝึก ก็ฝึกจริงๆก็แค่สิบกว่าวันนะคะในการกินนม
โอเค โอเคเข้าละ
อย่างนี้เข้าอะค่ะกระพุ้งแก้มดูด
อ้าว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 
นะคะลิ้นดูดทำให้เป็นสุญญากาศนะคะ
ดี
เท่ๆไปห้อง โอ้เนี่ยหอยที่ตัวได้ละด้วยใช่ไหม ไม่หอย ที่ไปชอบพวกนั้น
เอาดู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  บนบนบน
ช่วงเย็นเป็นช่วงที่หวังที่สุดแล้วที่ได้ให้ได้น้ำนมนะคะ
จ้าเอ
แล้วก็มีช่วงเช้าเช้าเช้าใช่ไหมคะพี่ขุยจะมีเวลาไหนนะคะที่เขาดูดได้เยอะ
ตอนเช้าตอนเย็น
ตอนเช้ากับตอนเย็นที่ที่น่าจะได้น้ำนมได้เต็มเต็มหน่อยค่ะ
ขาวันดีขา
กลางกลางวันก็
ดีดีขา
แค่เสริมนะคะ ถ้าตอนเช้ากับเย็นแล้วก็ตอนสองทุ่มอีกทีหนึ่งไหมคะ ตอนกลางคืนอีกทีหนึ่ง ต้องเสริมนมขวดอยู่แล้วค่ะเราเสริมนมขวดอยู่แล้วไม่ได้ไม่ได้ทิ้งนมขวดนะคะนมขวดยังให้น้องเขาค่ะน้องเขาปกติเลยเลือกให้กินเลยนะคะตอนนี้เราฝึกเข้าเต้าได้แล้วพอรู้ว่าดูดยังไงแล้วนะคะเราก็ มาถ้ากินนม นมเสร็จนะคะเราก็ต้อง ให้เช็คนมขวดนะคะถ้าเขากินลดลงก็คือขึ้นอยู่กับกัญญาเลือกเลยค่ะ
ดี
เสียดายเล่น เดินลงเนี่ย
น่าจะน่าจะตกใจไฟหรือเปล่าคะ
อันนี้แหละไม่ตกใจหรอก
<laughs> อันดี
เล่นอะไรของมันนั่นแหละ
<laughs> หลบก่อนนะคะ <laughs> ตอนนี้ทารินเป็นอะไรกับมุมนี้ก็ไม่รู้ค่ะ อยากจะขึ้นมากค่ะ ใช่ค่ะ ตลกทารินมาก เขาก็จะวาร์ปมาแบบนี้ค่ะ ทุกคนก็จะระวังทาริน เพราะตอนนี้ทารินเปลี่ยนไปนะคะ ก็คือวิ่งเก่งขึ้นนะคะ เยอะขึ้น ทารินค่ะเล่นนะคะ แต่ก็ยังเปรียบเทียบกันไม่ได้นะคะ เพราะว่ากันยากับทารินต่างกันมากมากเลยนะคะ <laughs> ก็ถ้าไม่ได้ก็พักหน่อยนะคะ พี่น้อง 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 กันยาขออยู่ข้างในก่อนนะคะ ค่ะ <laughs> ใช่ พี่ก็ว่ามีปฏิกิริยากับไฟค่ะ มีกองไฟเราเผาขยะนะคะ ทารินก็มานี่แล้วค่ะ
แม่เขากังวลไฟใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ กลัวกันยาอยู่ใกล้ๆแล้วจะเดี๋ยวตกใจก็เลยประคองกันยาไว้ด้วยนะคะ นี่คือช่วงวุ่นวายนะคะ
แม่กังวลไฟ
ค่ะ ค่ะ ก่อกองไฟก็กังวลไฟ ก็เป็นสัญชาตญาณนะคะ พี่โชยิ้มให้ฟังหน่อย พี่โชครับ น้องกันยาดื้อไหม มาคุยด้วยหน่อย พี่โชสวัสดีครับ กันยาดื้อไหมลูก
พอประมาณครับ
หรอ เลี้ยงง่ายไหม
ง่าย
ไหวไหมคะ
ไวครับ
แข็งแรงไหม
ก็ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ แล้วพี่โชให้น้องกินนมเยอะๆนะ
ครับ
ค่ะ แต่วันนี้พี่โชลุยไม่ได้เพราะพี่โชยังไม่เปลี่ยนชุด
ครับ
เดี๋ยวเสื้อจะเปื้อนใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ กลัวช้างไหมพี่โช
ไม่กลัว
หรอ ขึ้นได้ไหม
ขึ้นได้ เฉพาะตัวนี้ตัวอื่นไม่ค่อยถ้าไม่มีความไม่ค่อยกล้าเข้า
ถ้าตัว อืม พี่โชพูดดังๆเลยลูก
ครับ
ถ้ามีไม่มีควานเราก็เข้าไม่ได้ใช่ไหมลูก
ตัวอื่นครับ
เพราะตัวนี้ใครเลี้ยงคะ
อืมพ่อแล้วก็มัน ก็ผมสนิทกับมันเนี่ย
อ๋อ สนิทด้วยถึงเข้าใกล้ได้ใช่ไหมลูกเนาะ ค่ะ ขอบคุณครับ
นะครับ บอ
วันนี้น่าจะกังวลไฟนะคะ เราเผาขยะกันตรงนี้ โอเค สงบแล้วค่ะ สงบลง <laughs> แม่ก็สงบลง ก็ยังเป็นการฝึกบทเรียนนี้ที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือการให้กินนมค่ะ เพราะว่าสำคัญที่เราพาทาริน เอ่อ พากันยามาอยู่ที่นี่ก็เพื่อจะให้เขาได้กินนมนะคะ ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นค่ะ แล้วก็ยังมีนมชงช่วยนะคะ แต่ก็พยายามให้มากที่สุด ทุกครั้งที่ให้เข้าเต้านะคะ ก็ต้องพยายามกันเต็มที่ค่ะ ทุกองศา ทุกมุม ทุกจังหวะนะคะ ต้องประสานกันอย่างดีมากเลยอะค่ะ กว่าจะได้น้ำนมแต่ละหยดของกันยา
โอ้เสียงแค่เสียง
ก็จะมีการแย่งกันนะคะ
ตอนนี้ได้
เขาบอกเขากังวล
ค่ะ ไฟมันลุกวันนี้นะคะ วัน วัน วันอื่นๆจะไม่ลุกขนาดนี้ ก็เลยยังไม่ค่อยเห็นปฏิกิริยา ดูแม่หันหน้าไปฝั่งกองไฟตลอดเวลา น่าจะกังวลมากๆเหมือนกันค่ะ
เดินดังมาดังไอ
กันยาก็ตั้งก็กินนะคะ เป็นมุมน่าจะตอนช่วงเวลานี้แม่น่าจะมีน้ำนมพอสมควรค่ะ
แล้วมันไอดีนะครับ แล้วมันไอดีนะครับ
ค่ะ
ได้แค่สองตัวสองตัว กะคลอด กระลอดดอกกัน เอาอมอยู่แล้วเนี่ย ทุกคน เห็นไหม
นี่คือฝ่ายเอาใจช่วยนะคะ
โอ้ลุงเป๊กลุงเปียก
<laughs>
ยังจำไม่ได้
คอแข็งอ่ะ
นี่คือกองเชียร์นะคะ
อ้นลุงเป๊ก
นี่คือทีม
ลุงอ้นคนนู้นตัวอ้วนๆลุงเป๊กนี่ ผอมๆลุงเปียกนี่พอดี
<laughs>
ลุงเปียก แล้วถอย ถอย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 
ตอนนี้ทารินเหมือนมุมนั้นชอบมากๆนะคะ ตอนเย็นเขาชอบไปไปเล่นมุมนั้นค่ะ
เฮ้ย มันบอกว่าเอก
ช่วงวุ่นวาย <laughs> มีกองไฟเดี๋ยวรอถ้ากองไฟพักหน่อย
เล่นเล่นคู่ สวัสดีฮะ สวัสดีฮะ
ให้กังวลพอสมควรเลยนะคะ ดูดูปฏิกิริยาแม่แบบไม่ไม่นิ่งเลย วันนี้กองมันไฟมันลุกสูงมาก
เดี๋ยวชุดโกจิว่ะไปไปทางนี้
มาช้างป่าเขากังวล
เนี่ย
ค่ะ จะเป็นช้างป่าก็กังวลเหมือนกันค่ะ กองไฟนี่ก็หลบเลย หลบเลยเหมือนกัน
เนี่ยใส่ชุดโกจิเนี่ย ตามกูมามึงเห็นไหมชุดสีขาวเขียวเนี่ย โกจิเนี่ย
นี่ก็เป็นช่วงเวลาที่เราให้เขาได้ได้โอกาสกินนมมากที่สุดนะคะ กัญญาก็ต้องให้ติดนมเลยค่ะ เพราะว่าเราอยากให้โอกาสได้กินน้ำนมเยอะที่สุดนะคะ ก็ นี่ก็เดินเข้ามาเองได้ค่ะ จังหวะแม่วันดี แม่วันดีถอยหน่อย แม่วันดีถอยให้กัญญาหน่อย อ่ะถอยถอยแม่วันดี ขอบคุณครับ อ่ะกินลูกกัญญากิน ได้ไหม ได้ไหม ถอยถอย อ่ะ โอเค โอเคค่ะ อันนี้ก็น่าจะได้จิบจิบหนึ่งแล้วก็ปากขยับนี้นะคะ ก็ถือว่ามี การดูด อันนี้ก็คุ้นเคยกับทุกคนค่ะ ทั้งแม่วันดีแล้วก็ทีมเรานะคะ ก็เริ่มปรับตัวกันได้มากขึ้นค่ะ สองสัปดาห์กว่าๆที่มาอยู่ที่นี่นะคะ อยากได้อะไรคะแม่วันดี <laughs>
มีหมาเข้าไป มีคณะเข้าไป
ดูดดูดดูดอ่ะ
อันนี้อันนี้บนบน อันนี้บนบน เอาแต่บนกินของมันเลยฮะ
นี่ค่ะ เริ่มกินได้แล้วนะคะ ตอนนี้อ๋อพี่ก็ลืมพูดไปเลยนะคะ เพราะว่าก็ลุ้นค่ะ เวลาลุ้นกัญญากินนมนี่ก็ลุ้นเงียบไปเลยค่ะ ก็อยากให้เขาได้ได้ได้กินทุกทุกจังหวะนะคะ
ที่ถูก ช้างกับหมาเนี่ยทำไมไม่ถูกกัน
ก็ตามตามแม่ไปกินอยู่ค่ะ
ไม่ค่อยต่างกันนะ
ช้างป่าก็ไม่ชอบหมาเหมือนกัน
ใช่ บัตรตัวนั้นไล่เนี่ยนะไล่เหยื่อนะ
นี่ค่ะเขากินได้
ที่ที่ที่พานหรือที่คนเอาหมาเข้าป่าไปแล้วก็หมาก็ไอ้ช้างก็จะไล่หมา
เป็นช่วงเวลาที่ต้องกินนมค่ะ
หมากลัวช้างก็จะวิ่งมาหาคนนั่นคนนั่นไม่ทันเลยเนี่ย
อ่าทาริน โอเค
เออ เออมีหมาเยอะก็เลย
ค่ะก็สงบลงค่ะ แล้วแต่บางจังหวะค่ะ
เอ้ามาเจอช้างเยอะก็ไม่ชอบหมาเลยนะ
นี่ค่ะ กองไฟสงบ แม่ก็สงบเหมือนกันนะคะ อาจจะตกใจ ไปมากๆ แม่วันดี
เออ อ่ะคุยเจ้าหวยเนี่ย
โอเค ได้แล้วค่ะ จริงๆเราก็ไม่ได้อยากห้ามทารินเข้ามาทุกครั้งนะคะ ก็จะได้ทำให้เป็นธรรมชาติอยู่หน่อย แต่ถ้ามาจังหวะที่แรงหน่อยก็ต้องก็ต้อง ชะลอให้น้องทาริน เบาลงหน่อยนะคะ ชะลอให้เขานิดนึง แต่ถ้าจังหวะธรรมดาแบบนี้ก็ก็ปล่อยนะคะ เคลื่อน อันนี้ไม่ธรรมดานะคะ พี่อ้น <laughs> ดึงดูดความสนใจนะคะ อันนี้เป็น
เนเปีย
เนเปีย
ครับต่อต่อ
อ๋อแขมกับเนเปีย วันนี้กินแขมทั้งวันเลย ลองเนเปียมาก็ชอบเหมือนกันนะคะ ถอยถอยแม่วันดี
เออ
ถอยให้น้องหน่อย โอเค แล้วนะคะ ทารินมาแล้วนะคะ วาร์ปมาแล้วนะคะ ทาริน แต่ทารินก็ห่างๆนะคะ แต่ตอนกินเขาก็กินดูดได้ได้นานแล้วก็แรงค่ะ แต่กันยาเขาจะดูดบ่อย แต่เขาดูดเบาแล้วก็ไม่ไม่ต่อเนื่องนะคะ แต่วันนี้เริ่มดูดต่อเนื่องขึ้นจังหวะน่าจะนมอะค่ะ เมื่อกี้ที่เช็คน้ำนมก็น้ำนมมาเยอะเลย ทารินก็กินเป็นเวลามากๆค่ะ ไม่เซ้าซี้นะคะ เป็นเป็นลูกช้างที่เออกินเป็นเวลาแล้วก็ แล้วก็ไม่ไม่ ไม่ได้กินบ่อยมากๆนะคะ
งานเลย
ก็ พี่คุยนะคะ ประคองตัวหนึ่งไว้ <laughs> เขายังมองอีกตัวหนึ่งให้กินนมได้ด้วยนะ
ต้องอ้อยเขา
โอ้ว้าว พี่ตกใจ <laughs> เสียงหักอ้อยนะคะ
เขา ยางอ้อยตามเลย
มันจะได้กินที่โลเลยกินที่ละอันเนาะ เสือมันติดคอดิ
ค่ะดูพ่อๆนะคะ ก็จะหน้าคิ้วขมวดอย่างนี้ตลอดเวลา <laughs> พี่ๆที่ในไลฟ์บอกว่าเห็นแล้วสงสารพ่อๆนะคะ ทุกคนก็จะคิ้วขมวดหมดเลย อันนี้เป็นไปตามปกติเลยนะคะ
รถ
พอพอกินได้ก็ลุ้นนะคะ ก็ยังต้องเป็นพัฒนาการที่เราก็ต้องให้ความสำคัญ แล้วก็ทำให้อย่างสม่ำเสมอกับกัญญามากๆค่ะ ก็คือแม่ต้องได้กินสมบูรณ์ ทารินก็ต้องได้กินครบปกติเหมือนที่ทารินได้กินนะคะ แล้วก็กัญญาก็ได้ดูดนม ด้วยนะคะ
เออ
ค่ะ ทีม แต่ละวันนะคะ <laughs> ทีมควบคุมการดูดนม หนึ่งหยดของกัญญานี่สตาฟเยอะมากเลยนะคะ ก็เราก็เห็นความตั้งใจของกันยาด้วย แล้วก็ที่ ขาดไม่ได้มันเป็นความตั้งใจของทั้งคน ภัทระเลยนะคะ Elephant Conservation เลยที่ เมตตามากๆนะคะ ทุ่มสตาฟทุ่มทุกอย่างเพื่อให้ กันยาได้ทุกอย่างเลย ได้นมนะคะ ให้เหมาะสม ทำยังไงถึงจะปรับให้เขาได้เหมาะสมนะคะ
ถ้ายิ่งดูดเราด้วยกันเราด้วย
โอเค ถ้าทารินดูดนะคะ กันยาก็จะดูดได้ดีเหมือนกัน ทารินหลบไปแล้วค่ะ
มามา
ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ ก็ยังงดเยี่ยมอยู่นะคะ มันยังเป็นช่วงเวลาฝึกฝนจริงๆค่ะ เรากำหนดเวลาไม่ได้เลยนะคะ เพราะ การให้น้องได้กินนม ได้มีโอกาสกินนมเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญสุดๆนะคะ ถ้าคนมาเยอะ เวลาที่เราต้องฝึกกันยาก็จะน้อยลงค่ะ เพราะว่าตอนนี้เวลาปรับตามแม่ แล้วก็ตามกันยาตามทาริน คือมันมีสามปัจจัย พร้อมกันเนี่ยมันมันก็จะลำบากนะคะ ถ้าถ้ายังมีการเยี่ยมหรือมีเวลาเปิดเยี่ยมก็จะลำบากมากเวลาการฝึกของเรา เพราะว่าการฝึกนี้ก็คงต้องเป็นต่อเนื่องค่ะ ต่อเนื่องไปเรื่อยๆอยู่นะคะ เพราะว่าการได้รับนมการทำให้เขานี่ก็คือต้องให้มั่นใจว่าเขาได้รับนมอย่างพอดีนะคะ แล้วก็เข้าเต้าด้วยความ สบายใจใช้เวลาที่เหมาะสมนะคะ ก็โดยมีทารินเป็นต้นแบบในการกินนมนะคะ แล้วก็การเล่นนะคะ แล้วก็ ทุกอย่างนะคะ ลักษณะของทุกอย่างก็จะมีต้นแบบ ตอนนี้ก็เลยยังต้องงดเยี่ยมอยู่นะคะ มันการกำหนดเวลาได้ได้ยากมากๆเลยค่ะ
เราจ่าเราทีละให้เราทีละที
แม่ทารินก็คือทุกคนที่มา แม่วันดีนะคะ ทุกคนที่มาเจอนะคะ ก็จะบอกว่าโอ้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่แม่ช้างตัวหนึ่งก็จะอนุญาตให้ ลูกช้างตัวอื่นๆนะคะ ได้กินนม โดยไม่ขัดขืน นะคะ ก็จะมีบางจังหวะที่กันยาเองนะคะ ได้ไหมคะเป๊ะเป๊ะ
ได้อยู่ครับ
ได้เนาะนี่ค่ะ ดูหน้าพี่ๆค่ะ ก็ตาแป๋วๆที่ได้ดูดนมนั้นนะคะ
อะไร มามาเดี๋ยวเอาของ เออ
ทางโน้นก็กันไว้ก่อน
ไอ้ที่ดีเลยแม่ ไปใส่เลยนี่ที่ย้อนนะแม่ไปเตะบ่
<laughs> ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ค่ะ แค่ก็ขออนุญาตค่ะ ขอขอเป็นแค่ Live แล้วก็ติดตามภาพเคลื่อนไหววิดีโอนะคะ หรือไม่ก็ภาพนิ่งแล้วก็ข้อมูลอัปเดตของน้องนะคะ เพราะว่าถ้าจะเปิดให้มาคนจะมาเยอะมากๆ แล้วเราก็กำหนดเวลาดูแลลำบากเหมือนกันค่ะ ณ นาทีนี้เขาก็ยังเป็นลูกช้างที่เราต้องให้ความสำคัญเรื่องว่าการกินอยู่อย่างมากๆนะคะ มากที่สุดแล้ว
ไม่มีเก็บเสียงให้ด้วย
นี่ค่ะกันยามาทางนี้แล้วค่ะ สดใสค่ะ
เป็นสองแล้ว
ในมุมของกัญญาความสดใสเขาจะมีแค่แค่ประมาณนี้ค่ะ เขาก็จะอยู่แค่นี้เดินนะคะ กระฉับกระเฉง
กันดาวขึ้นเลย
แบบของเขานะคะ โดยที่เทียบกับตัวอื่นไม่ได้เลยนะคะ เพราะไม่รู้ว่าเขาเจออะไรมา สภาพจิตใจเป็นยังไง แต่ตอนนี้เขากินได้นะคะ นอนหลับแล้วก็ มีแววตาที่ดีสุขภาพที่ดีที่คุณหมอหรือสัตวแพทย์ที่นี่นะคะ สัตวแพทย์ที่นี่เป็นคุณหมอทิพย์ค่ะ คุณหมอทิพย์ช่วยดูแล แล้วยังมีสัตวแพทย์ของกรมอุทยานนะคะ ก็เป็นของสบอสิบหกนะคะ สำนักอนุรักษ์พื้นที่ที่สิบหกนะคะ หมอวีกิ้งค่ะ ก็มาช่วยดูทุกวันเลยนะคะ ช่วยกันปรับช่วยกันดูค่ะ <laughs> นี่คือความเร็วนะคะ ต้องเตือนกันว่าต้องระวังค่ะ
เข้าเลยเพื่อนบอลบอล
กัญญาก็ยังอยากเล่น โอ้พี่บอลล้มเลยค่ะ เป็นเหตุจากการเล่นเกมนะคะ
มาท่า
<laughs>
ที่กูแตกเลย กูชุบกูดีเพื่อน
นี่ค่ะ บรรยากาศตอนเย็นค่ะ กัญญาก็ปรับปรับตัวได้หมด วันนี้อากาศเย็นหน่อยนะคะ เย็นลงกว่าทุกวัน ขนาดเวลานี้ก็รู้สึกเย็นขึ้นนะคะ ก็วันนี้ก็น่าจะหยุด Live แค่นี้ กัญญา กัญญามานี่หน่อย กัญญา ไปแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ นะคะ เป็นไงบ้าง กัญญาก็จะเดินจังหวะแค่นี้นะคะ โชว์หน่อย <laughs> วิ่งโชว์หน่อย พี่พี่พี่นี่พี่เป๊กนะคะ เสื้อลายพราง บอกโชว์หน่อย กัญญา <laughs> กัญญาน่าจะอยากกลับไปที่นอนตัวเองแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆคนเลยที่ให้ความห่วงใยกัญญานะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวโอกาสหน้าเราเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ